สวัสดีครับ PrePlay นะครับ พีเพจะมารีวิวในการเปรียบเทียบหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมากับเจ้าตัว Infinix Hot หกสิบ Pro และก็เจ้าตัว Redmi Note สิบสี่ มือถือจาก Xiaomi กับมือถือจาก Infinix กับงบเรททั้งสองตัว พี่ทำการสั่งซื้อมา สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อทั้งสองตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะผมราคาอาจจะว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อ มาดูว่าในการดีไซน์ของทั้งสองตัว และก็สเปคเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์ของการวางตำแหน่งของทั้งสองตัวนี้มีความสวยงามจริงครับ คือตามแบบของใครของเราเนาะแต่ละค่ายผม คือ Infinix เนี่ยพี่รู้สึกว่าตัว body จะมีตัว body ที่น้ำหนักให้มาถือว่าเบาจริงครับ ตัวนี้ให้มาเบาเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัมผม พร้อมกับความบางของตัวเครื่องให้มาถือว่าบางมาก บางเพียง หกจุดหก มิลลิเมตร กับงบ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าให้มาดูดีมากครับ กับดีไซน์ที่มีความพรีเมียม ลำโพงคู่ ดี ที เอส ผมตัวนี้ให้เรามาก็ถือว่าเพียงพอแล้วครับ พร้อมตัวนี้ดีไซน์สับพีนะก็ถือว่าเอกลักษณ์ของเจ้าตัว Xiaomi ก็ดีไซน์มีความสวยงามเช่นกัน วางตำแหน่งของตัวโมดูลกล้องก็ถือว่าดูดีมาก กับกล้องหลังผมให้มา หนึ่งร้อยแปด ล้าน กล้องหลังให้มา ห้าสิบ ล้านผมตัวนี้นะครับ ซึ่งคุณภาพของสีสันก็มี เอ ไอ Camera ทั้งคู่นะครับ อันนี้คือโมดูลกล้องนะครับ นี่ อันนี้คือผมน้ำหนักให้มาคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดห้า กรัม กับตัวความบางให้มาบางเพียง แปดจุดนะผมตัวนี้นะครับ หนึ่งหก มิลลิเมตร ซึ่งความบางจะมีความแตกต่างกันประมาณนะผมเนี่ยผมให้ดูเลย อันนี้ หกจุดหก อันนี้ แปดจุดหนึ่ง นะครับ นี่ อันนี้คือความบางของตัวเครื่องผม ให้ดูเลยว่าความบางกับมือถือราคาเรท สี่พัน ถือว่า Infinix ให้มาดีมาก อันนี้ขอชื่นชมกับความบางแต่ผิวสัมผัสพีนะ feeling หรือว่าความแน่นหนาหรือว่าความแข็งแรงของตัวเครื่อง ถือว่างานประกอบทั้งสองค่ายทำออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ อันนี้ขอชื่นชม อันนี้คือพอร์ต Type C นะครับนี่ แล้วก็มีรูหูฟัง สามจุดห้า ในส่วนของเจ้าตัวนี้ก็มีรูหูฟัง คือทั้งสองตัวมีรูหูฟัง สามจุดห้า ลำโพง สองตัว ในส่วนของเจ้าตัวที่เป็น Xiaomi หรือว่า Redmi ก็คือเป็นลำโพงแบบตัว Dolby Atmos นะครับผม สองตัวเช่นกันนะครับ นี่ อันนี้คือดีไซน์ของตัวเครื่องผมตัวนี้ ตัวของตัว Infinix ผมจะมีปุ่ม One Tap หรือว่าปุ่มที่ว่าเป็นปุ่ม shortcut ในการใช้งาน เอ ไอ หรือว่ากด สอง ครั้งเพื่อทำการเข้ากล้อง หรือว่ากด สอง ครั้งเพื่อทำการถ่ายรูปตัวนี้ก็มีให้ปุ่ม One Tap ให้เราด้วย แต่ในส่วนนี้ไม่มีนะครับผมของตัว Redmi นี่ถือว่าตัว Body ก็ถือว่าในการจับ Feeling ทั้ง สองตัว Feeling โคตรดีอ่ะอืมโคตรดีอะผมอันนี้ขอชื่นชมกับตัว Body ในการจับตัว Redmi อะผมตัวนี้ Note สี่ ให้แบตมา ห้าพั พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ตัวนี้ให้มา ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ แอมป์พร้อมตัว fast charge สิบห้า วัตต์ ตัวนี้ให้ fast charge มา สามสิบวัตต์ซึ่งจะมีความแตกต่างกันมัน แต่ความเร็วใช้งานจริงก็ไม่แตกต่างกันมากมายในเรื่องของตัว fast charge นะครับ นี่ อันนี้คือ body นะครับ ที่ผมมาพร้อมกับตัวที่หน้าจอให้มาถือว่าเป็นหน้าจอ AMOLED ทั้งคู่ Pre Update เป็นตัวอันนี้ Android สิบห้า อันนี้ Android สิบห้า ตั้งแต่แกะกล่องมานะครับ อันนี้คือพีผมใช้งานตัวหน้าจอสูงสุดแสงเท่ากันเลยผมในการเปิด อันนี้คือ skin tone ของหน้าจอก็จะมาเนี้ยผมนี่ครับ ให้ดูเลยว่าสีสันของหน้าจอกับหน้าจอ AMOLED แต่ผมตัวนี้ให้ความคมชัดมา หนึ่งจุดห้า เค ผมแล้วก็ refresh ให้มา หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิรตซ์ความคมชัดบอกเลยว่าคมชัดมาก ขอบจอมีความบาง ซึ่งขอบจอจะมีความคมความบางครับผมน้อยดีมาก อันนี้จะมีความหนามัน ซึ่งตัวก็ไม่แตกต่างกันมากหรอก กล้องหน้าแบบเจาะรูผมตัวนี้กล้องหน้า สิบสาม ล้าน อันนี้กล้องหน้า ยี่สิบ ล้านนะครับ นี่ เรื่องกล้องถือว่าตัว Redmi ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างสุดจริง ในความจัดจ้านของหน้าจอพี่รู้สึกว่าเกรดของเจ้าตัว Infinix ครับผมตัวนี้ Hot ตัวนี้ครับผม หกสิบ Pro เกรดหน้าจอจะมีความจัดจ้านและความสว่างให้มาสู้แสงดีมาก สี่พันห้าร้อย นินนะครับ กับหน้าจอที่ขนาดให้มาสับพีนะ ถือว่ามีความใกล้เคียงจริงแต่ตัดสเปคหน้าจอก็ให้มาแตกต่างกัน อันนี้ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ นี่ อันนี้ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ ก็ถือว่าหน้าจอผมตัวนี้ อันนี้ หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ นี่ อันนี้คือในการสู้แสงให้มาคือ หนึ่งพันแปดร้อย นิน อันนี้ สี่พันห้าร้อย นินในการสู้แสงก็ถือว่าเห็นไหมว่าตัว Infinix สู้แสงได้ถือว่า โห เยอะจริงนะผม อันนี้ refresh หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ผมนี่ มาดูว่า ยู ไอ ในการตั้งค่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพี่จะขอตั้งค่าผมจะให้ดูเลยว่า ยู ไอ จะเป็นอันนี้คือเกี่ยวโทรศัพท์นะครับ นี่ครับผมตัวนี้เป็นตัว ซี พี ยู ให้มาเป็น Helio จี สองร้อย นะครับ อันนี้เป็นตัวที่ให้มาคือ Helio จี เก้าสิบเก้า ผม Ultra ซึ่งความเร็วหรือว่าสัมพีนะ ก็สูสีกันนะผมตัวนี้นะในการใช้งานจริงนะครับผมในการจัดการของเราก็ถือว่าให้มาโอเคมากแรมแปดกิกบวกเพิ่มแปดกิกทั้งคู่เท่ากัน แล้วก็ความจุ สองร้อยห้าสิบหกกิกทั้งคู่เท่ากันผมตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้คือ ยู ไอ สามารถโค้ดแอป สามารถแบ่งจอได้ทั้งคู่ก็ถือว่าให้เรามาโอเคมากนะครับ นี่ อันนี้คือ ยู ไอ ทั้งคู่มี เอ ไอ ให้เรามาแต่ เอ ไอ ของ Infinix คือให้มาจัดเต็มนะผมตัวนี้มี เอ ไอ ในการปรับในการเขียนในการใช้งานผู้ช่วยต่างๆ เอ ไอ ให้มาดีมาก ในส่วนของนี้ก็มี เอ ไอ ในการปรับแต่งของผมรูปภาพให้เรามา ก็ถือว่าโอเคสูสีกันผมแต่ฮะถ้าอยากใช้งานตัว เอ ไอ ที่ฟังก์ชันเต็มก็ไปตัว Infinix นะครับ นี่ เดี๋ยวว่าหน้าจอผมในความ smooth อันนี้ให้ดูเลยว่าหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์กับหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์คือจะมีความ smooth มากกับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work จริงครับ นี่ให้ดูใกล้ๆผมหน้าจอ อันนี้คือความ smooth นะครับ ให้ดูเลยว่าความเลื่อนไหลก็จะแตกต่างกันประมาณนึงนะผม เพราะว่าหน้าหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์น่ะให้มาผมบอกเลยว่าให้มาเพียงพออ่ะ อันนี้ผมในการปรับตัวเฮิร์ตซ์นะครับ ซึ่งพี่ก็ปรับได้ อันนี้สูงสุดคือร้อย ร้อยยี่สิบ อันนี้สูงสุดคือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งพี่ก็ปรับเป็นทั้งคู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าไม่ไปปรับสูงสุด ซึ่งปรับสูงสุดทั้งคู่เท่ากันเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็ Android สิบห้า ทั้งคู่เหมือนกัน อันนี้มีปุ่ม One Tap นะครับ นี่ให้เราด้วย แล้วก็มีปุ่มตัวนี้ครับผม ฟังก์ชันพิเศษให้เราด้วยเยอะแยะมากมายผมตัวนี้ก็จะมีหมดใกล้เคียงกันแหละทั้งคู่นี้ผม แล้วก็ตัวนี้สามารถทำการสแกนมือบริเวณหน้าจอทั้งคู่ สามารถทำการสแกนได้เช่นกันนะผมนี่ครับ กดปุ๊บ นี่อันนี้ก็กดปุ๊บ ซึ่งบอกเลยว่าสแกนนิ้วมือความเร็วไม่ได้แตกต่างกันมากมายทั้งคู่นี้นะครับผม ซึ่งมีฟังก์ชันให้เรามาครบจริงครับนี่มาดูว่าตัวนี้หลังจากพีสัมผัสในการเข้าแอปเป็นอย่างไร ซึ่งพีจะขอทำการนี่ครับผมเคลียร์แอปพลิเคชันก่อน ก่อนที่จะทดสอบในการแคปว่าตัวไหนมีความเร็วครับผมนี่ครับ ซึ่งเป็นการทดสอบนะผมให้ดูเลยว่าเป็นอย่างไรบ้าง เช่นแอป Gallery นะครับ สาม สี่ ปึ๊บ นี่ก็ถือว่า ซี พี ยู Helio จี สองร้อย จะมีความเร็วมากกว่าเจ้าตัว Helio จี เก้า Ultra ประมาณนึงนะครับ แล้วก็มาดูว่าตัวแอปกล้องจะเป็นอย่างไรผม เดี๋ยวผมซึ่งพีก็ทำการแอปพลิเคชัน พีทำการเคลียร์แอปพลิเคชันให้เราผมมาดูว่าแอปกล้องจะเป็นอย่างไรนะครับ สาม สี่ ปึ๊บ นี่เห็นไหมว่าจะมีความเร็วมากกว่าเจ้าตัว Redmi นิดนึงนะครับ มาดูว่าแอปตัวที่เป็นฟังก์ชันของตัวมือถือนะครับ นี่เดี๋ยวแอปนี้แล้วกัน เดี๋ยวแอปพวกเครื่องคิดเลขหรือว่าแอปต่างๆนะครับ นี่ครับผมแอปเครื่องคิดเลขผม สาม สี่ ปึ๊บ นี่ผมก็ถือว่าเร็วนะครับ ผมทำออกมาได้ค่ะนี่นะครับผมทั้งคู่นี้ถือว่าโอเคมาก แอปนาฬิกาครับ สาม สี่ นี่ถือว่าเร็วครับผมทั้งคู่สูสีกันมากอะถือว่าทำออกมาเพียงพอมุมมองพีผมตัวนี้นะ work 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 แอปสภาพอากาศครับ สาม สี่ ปึ๊บ ดูดีแล้วก็เร็วจริงครับเฮ้ยถือว่าโอเคมากนะครับผมของทั้งคู่นี้นะครับ นี่มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างสำหรับแอปในการเข้าเกมครับ เช่นเกม อาร์ โอ วี นะครับผม สาม สี่ ปึ๊บ นี่ถือว่าสูสีกันมากเห็นว่าหน้าจอสว่างดีมาก แล้วก็อันนี้มีฟังก์ชันของตัว Xboot ด้วยนะครับ เห็นว่าตัวเกมก็ถือว่าในการดาวน์โหลดก็ถือว่ามีความรวดเร็วนะครับ มาดูว่าเกมตัวที่เป็น Genshin Impact นะครับ สาม สี่ ปึ๊บ นี่ อันนี้ จี สองร้อย อันนี้ จี เก้า Ultra เห็นไหมว่าจะมีความรวดเร็วในการเข้าเกมครับผมมากกว่า จี เก้า ประมาณนึงนะครับ แต่ก็ไม่แตกต่างกันมากหรอกนะครับผมทั้งสองตัวนี้ผมเกม Free Fire ครับ สาม สี่ ปึ๊บ เท่ากัน Free Fire นี่บอกเลยว่าสูสีกันครับ ไม่ต้องอะไรมากมายเลย Free Fire ถือว่าให้มาโอเคมาก เกม พับ จี Mobile นะครับ มาดูว่า พับ จี Mobile เป็นอย่างไรนะครับ สาม สี่ ปึ๊บ นี่ ถือว่าสูสีกันมากนะครับผมทั้งสองตัวนี้ แล้วก็มี gyro นะผมทั้งสองนี้มี gyro หมดนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากครับผมมาดูว่าตัวกล้องสเปคจะมีความแตกต่างกันไหมกับกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านของตัวนี้กับกล้องหลังร้อยล้านจะเป็นอย่างไรนะครับผมพี่ผมจะขอเข้ากล้องเลยนะครับ นี่ นี่ครับ อันนี้คือกล้องหลังครับผม ให้ดูเลย อันนี้ถ่ายเป็น normal นะครับ อันนี้ถ่ายเป็น normal เหมือนกันนะครับ นี่ เนี่ยผมก็สีสันของตัวกล้องก็จะผมประมาณนี้ผม ซึ่งพีก็ไปสัมผัสมาก็ถือว่าดูดีทั้งคู่นะครับแล้วแต่คนชอบว่า skin tone ตัวไหนดีนะผม ส่วนตัวก็ถือว่าสีสันให้มาดูดีพอสมควรทั้งสองตัวนี้ผม นี่ครับผมก็ให้มาสีสันดีครับ ซึ่งพีก็ไปสัมผัสในการถ่ายรูปมานะครับผมตัวนี้นะ ก็ถือว่าโอเคแล้วก็สามารถทำการลบวัตถุทั้งคู่ลบวัตถุถือว่าดูดีนะครับผมนี่ ซึ่ง ยู ไอ ของตัวกล้องก็ถือว่า ยู ไอ ใช้งานง่ายจริงครับ มีรูปถ่าย มีวิดีโอนะครับ แล้วก็มีการถ่ายมองต่างให้เรามาเยอะแยะมากมายนะครับผม นี่ นี่ผม อันนี้หมวดเพิ่มเติมก็มีตัววิดีโอคู่เหมือนกันนะครับพาโนรามาก็เหมือนกัน อันนี้มี Sky Shot อันนี้ก็มีในการเปลี่ยนสีผิวท้องฟ้าได้เช่นกัน ถือว่าเรื่องสเปคกล้องถือว่าสูสี แต่ความคมชัดเนาะของกล้องหน้ากล้องหลัง ถือว่าเจ้าตัว if ตัว Infinix ครับผมให้มา สิบสาม อันนี้ให้มา ยี่สิบ ล้านนะครับ นี่ อันนี้คือกล้องหน้าที่พี่ไปสัมผัสมา ถือว่าก็สีสันให้มาดีนะครับ ดูดีดูดี ใช้งานมาตัว Redmi ก็ถือว่ายังเป็นมือถือที่คุ้มนะสับพีนะครับผม อันนี้คือกล้องหน้า สิบสาม ล้านนะครับ มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ สีสันก็ประมาณนี้ผมก็ถือว่าสีสันสูสีกันครับ ตามแบบของมือถือ Android ณ ปัจจุบันราคาเรท สี่พัน ถือว่าทำออกมาสมบูรณ์แบบในเรื่องกล้องที่พีใช้งานมานะครับบอกเลยว่า perfect ครับ smooth มากอะกดง่ายจริงครับผม นี่พีก็ใช้งานมา ถือว่าดูดีครับผม กล้องหลังกล้องหน้าถือว่าโอเคมากเลยอ่ะ นี่ถ่ายอาหารก็ดูน่ากินนะครับผม ทั้งสองตัวนี้นะผมถือว่า perfect มากนะครับ กล้องดี เอาตรงนะคือกล้องอ่ะเปรียบเทียบกันยากมากว่า skin tone แล้วแต่คนชอบนะผมส่วนตัวใช้งานมาถือว่ากล้องดีทั้งคู่นะครับ มาดูว่าลำโพงสองตัวเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพี่ผมจะขอเปิดเสียงสูงสุดแล้วก็เอาไมโครโฟนไว้บริเวณด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go.
ถือว่าเสียงเบสเสียงกลางของ Infinix Hot หกสิบ Pro ให้มาถือว่าสมบูรณ์แบบจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมนะครับ มาดูว่าเจ้าตัว Redmi Note สี่ เป็นไงบ้างกับตัวลำโพง Dolby Atmos ปรับ Equalizer ทางของตัวสามารถปรับได้นะครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ถือว่าเสียงทั้งคู่บอกเลยว่าสูสีกันมากครับ ทำออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ
Go, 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 go,
นี่อันนี้เสียงนะครับ
go, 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 go.
ถือว่าเสียงดูดีมากนะครับผมทั้งสองนี้คุณภาพของเสียงมุมมองพีนัทถือว่าโอเคมากมาดูว่าหน้าจอในการรับชมพวกตัวคอนเทนต์จะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งทั้ง สอง ตัวสามารถรับชมสูงคือ สอง เค หกสิบ เฟรมนะครับผมมาดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ ด้านบนคือ Infinix Hot หกสิบ Pro ด้านล่างคือ Redmi Note สิบสี่ นะครับ มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างครับผมในการรับชมนะครับ นี่พี่ขอกดเลยนะครับผม อันนี้คือสีสันของหน้าจอนะผม ให้ดูแล้วว่าสีสันหน้าจอ ถือว่าหน้าจอ AMOLED ทั้ง สอง ตัวแต่คุณภาพของเจ้าตัว Infinix ครับผมทำหน้าจอออกมาความสว่างสุดคือ สี่พันห้าร้อย นิน ในส่วนของเจ้าตัว Redmi คือ หนึ่งพันแปดร้อย นินนะครับ นี่ถือว่าหน้าจอให้มาดูดีพอสมควรผมทั้ง สอง ตัวนี้นะ เฮ้ยสีสันบอกเลยว่าโอเคมากอะ skin tone คือดูดีจริงครับ โหอย่างสวยอะ เอาตรงคือแบบโหหน้าจอคืออ่ะพี่อ่ะขอชื่นชมในหน้าจอ Infinix ที่ทำขอบจอบางและหน้าจอ skin tone AMOLED ถือว่ามีความสวยงามแต่ตัว Redmi Note สี่สำหรับพี่นะมุมมองถือว่า Infinix ก็ทำมาได้อย่างสุดจริงครับ นี่แบตก็ถือว่า หนึ่ง วันเพียงพอมากผมหลังจากพี่ทำการใช้งานมาเล่นเกมเนาะเอาตรงๆเลยว่าเล่นเกมไม่ได้แตกต่างกันมากมายผมสำหรับเกม อาร์ โอ วี อย่างเงี้ยพี่เล่นเกมมาก็ถือว่าสูสีกันครับ ปรับสูงสุดบอกเลยว่ามีความ smooth จริงครับ เกม พับ จี อย่างเงี้ยซึ่งพี่ก็เล่นมาก็ถือว่ากลางๆต่ำก็ถือว่าเพียงพอเกม Genshin Impact ปรับเป็นค่า default ก็ถือว่าเพียงพอผมทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ แล้วก็เกมพวกแบบว่า พับ จี อย่างเงี้ยปรับเป็นคำว่าลื่นไหลหรือว่าต่ำๆกลางๆ ก็ถือว่าโอเค แล้วก็ support ธนาคารทั้งคู่ก็ถือว่า support ได้อย่างลงตัวจริง ซึ่งพีก็ใช้งานมาก็ถือว่าโอเคมากกับทั้ง สอง ตัวนี้กับมือที่ราคา rate สี่พัน ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าให้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ